ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูการสอบนะครับของนักเรียนชั้น ปวช ชั้นปีที่สองนะครับนี่อันนี้กำลังสอบกันอยู่ อันนี้ก็คือในการสอบนะครับก็จะให้นักเรียนสอบผ่าน Google Form นะครับอันนี้แล้วก็ตอนนี้กำลังเขียนโค้ดนะครับตอนนี้อยู่ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาพื้นฐานนะครับอันนี้เด็กๆก็ให้อิสระเลยนะครับสามารถค้นหาใน Google อะไรเพิ่มเติมได้แต่ว่า ก็จะมีโจทย์ให้นะครับแล้วแต่เขาจะสามารถประยุกต์ใช้ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของ เด็กเรียนนะครับของเรานะครับ นะครับอันนี้กำลัง ทำอยู่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างโค้ดนะครับ ตอนนี้นะครับอืม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรายวิชาช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเท่าไหร่นะ เราเรียนถึงสี่โมงนะครับเรียนสี่โมงนะครับคาบนี้เรียนสี่โมงจนถึงหกโมงเย็นนะครับอันนี้เป็นวันนี้นะครับนี่ทุกคน <coughs> ตั้งใจเรียนเนาะนะครับดูหน้านะครับ โอเคครับเจอกันใน YouTube ครับสวัสดีครับ